ต่อไปนะครับจะเป็น โชว์ความสามารถพิเศษ คือมันก็ไม่ใช่พิเศษขนาดนั้นนะแต่คือแบบว่า มันเป็นสิ่งที่ ใจของผมอยากจะทำมานานแล้วนั่นก็คือ การพากย์เสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงหนังอะไรเงี้ยอยากพากย์มากเลยนะคือว่าอ่ะ เดี๋ยว มาลองสักบทหนึ่งกัน มัน เรื่อง Pirates of the Caribbean ภาคแรกเลย มันจะมีอยู่ตอนนึงที่ พระเอก ก็คือแจ็คสเปโร่เนี่ยไป ที่เรือ แล้วมันจะมีทหารคุมอยู่ และทีนี้ แจ็คสเปโร่เนี่ยก็จะพูด มีบทพูดให้กับทหารเรือสองคนนั้นฟัง มันจะพูดว่า ว้าวเอาใหม่ ว้าว เจ้าไม่เคยฟังเรื่องเล่าเหรอ กัปตันบาโบซ่ากับลูกสมุนนอกรีตของมัน ล่องเรือไปยังเกาะมรณะที่ไม่มีใครหาเจอ นอกจากคนที่รู้ที่ตั้งของมันอยู่แล้ว The Black Pearl <laughs> อะไรประมาณนั้นก็มันเป็นฉาก นะคือชอบมากเลยที่มันพูดว่าว้าวเจ้าไม่เคยฟังเรื่องเล่าเหรอ กัปตันบาโบซ่ากับลูกสมุนนอกรีตของมัน ล่องเรือไปยังเกาะมรณะที่ไม่มีใครหาเจอ นอกจากคนที่รู้ที่ตั้งของมันอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ชอบมากเลยแล้วก็พวกแบบว่าพากย์เสียงการ์ตูนอะไรเงี้ย คือของพวกวอลต์ดิสนีย์หรือว่าอะไรประมาณนั้นก็แบบว่า มันรู้สึกแบบ มันได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ยแบบว่าเวลาเราดูการ์ตูนเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบว่า รู้สึกเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วแบบว่าคือการ์ตูนเนี่ยมันสร้างจินตนาการแล้วแบบว่า มันทำให้จิตใจเบิกบาน ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็ควรที่จะไปหาการ์ตูนมานั่งดูไม่ใช่พวกการ์ตูนญี่ปุ่นเลยก็คือแบบว่าการ์ตูนพวกของวอลต์ดิสนีย์อะไรเงี้ยที่มันเป็นแอนิเมชันหรืออะไรก็ได้คือแบบว่า มันชอบนะ ชอบจริง อ่ะ อันนี้คือจะเป็นบทแบบสดเลยคือแบบว่าไม่ได้เตรียมเลยนะคือ ฟังแล้วกัน ว้าว เฮ้ย นายทำไปได้ยังไง ฉันยังไม่เคยพูดเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันได้มาฟรีฮะ แกได้มาฟรีเหรอ แกไปเอาจากที่ไหนอ่ะ ฉันอยากได้ บ้างนะบอกฉันบอกหน่อยนะขอร้องได้โปรดโอ้ เออก็ได้ก็ได้ ตามฉันมานี่สิ นี่นายเห็นไหม ทางโน้นน่ะ เห็นไหมบนยอดดอยน่ะจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง นั่นแหละที่ฉันไปเอามา ฮะจริงเหรอ นายแน่ใจนะว่าที่นั่น คือที่ที่นาย ไปเอาผลไม้ ลูกนี้มา จริง นายไปเถอะ ฉันจะรออยู่ที่นี่แหละ ขอบคุณมาก ฉันไปละ โอ้โห บนนี้มีไม่ใช่ดิบอกว่าโอ้ บนนี้มีผลไม้เต็มเลย ใช่ นายพูดถูก ฉันว่าฉันจะเก็บไปเยอะๆเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย หวังว่าคืนนี้ คงจะกินกันอิ่มหนำสำราญ และส่วนที่เหลือเราก็เอาไปขาย ได้เงินมาเราจะเอาไปซื้อเกวียน เกวียนใช่เกวียน เกวียนที่เราอยากได้มานานแล้ว เป็นความคิดที่ดี อย่างนั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปละ ประมาณนี้ครับผมก็ ผมว่ามันก็สนุกดีนะคือแบบว่า ชอบอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบชอบมากครับ ก็ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีงานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้พากย์เสียงอะไรก็ติดต่อกันมาได้ชอบมากฟรีทำได้ เพราะว่าชอบ ขอบคุณครับ